ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูดีใจมากนะลูกที่ได้มาพบปะกับนักเรียนถึงแม้จะเป็นวันสุดท้ายในการปฏิบัติหน้าที่งานการงานนะคะ แต่นะคะความใกล้ชิดความเป็นห่วงนะคะความเป็นครูนะคะ ยังมีในหัวใจคุณครูนะคะ คุณครูพร้อมที่จะ ช่วยเหลือนักเรียนนะลูก ให้นักเรียนที่อยู่ที่นี่นะคะ ตั้งใจเรียน เรียนอย่างมีอนาคต ไม่ใช่เรียนพอจบไปวันๆเรียนอย่างมีเป้าหมายนะคะ ว่าถ้าสำเร็จจากโรงเรียนนี้แล้วนักเรียนจะไปทำอะไรจะไปเรียนที่ไหนนะคะเรียนอย่างมีความตั้งใจ แล้วก็เป็นคนดีนะคะส่วนมากคุณครูได้สอนหมดนะคะเพราะฉะนั้น ความ รักและห่วงโรงเรียนนะคะ มันมีมากเพราะว่าเป็นบ้านหลังที่สองของคุณครูนะคะตื่นเช้ามาก็คือมาโรงเรียน ถ้าคุณครูไม่อยู่ที่นี่แล้วนะคะให้นักเรียนตั้งใจฟังตั้งใจเรียนนะลูกไปไหนให้เขาได้ยกย่องชมเชยว่าเด็กธรรมจารีเป็นคนดีคุณครูก็จะเฝ้าดูเฝ้าฟังรอคอยความสำเร็จของนักเรียนทุกคนถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลแต่ใจคุณอยู่ที่ธรรมจารีนะคะรักนักเรียนทุกคนนะลูกนะคุณครูมีเรื่องที่จะพูดกับนักเรียนเท่านี้สวัสดีค่ะ
ครับผมอันนี้เป็น คำสั่งสอน
ครูครับจำศิษย์คนนี้ได้ไหม ศิษย์คนที่ครูกลุ้มใจ เมื่อตอนผมเรียนป.6 การบ้านไม่ทำสอนไม่จำซ้ำยังสอบตก ทำตัวเป็นเด็กหัวโจกเรียนป.6 ตกซ้ำหลายปี ศิษย์คนที่ถูกครูตีก้นเขียวทุกครั้งที่โดนไม้เรียวรู้สึกโกรธครูทุกที ด่าครูลับหลังแล้วทำตัวเป็นคู่อริ ผมกลับมาแล้ววันนี้ด้วยความคิดถึงคุณครู ผมได้เรียนรู้ว่าครูรักครูจึงเขียน เมื่อออกโรงเรียนเดินบนสังเวียนนักสู้ ยามเจ็บร้าวลึกผมสำนึกถึงคำสอนครู ขยันอดทนและสู้ เพราะครูผมจึงได้ดี ครูครับจำศิษย์คนนี้ได้ไหม กลับมาพร้อมพานดอกไม้ ไหว้ครูผู้เคยปราณี กราบขออภัยที่ผมเคยทำตัวไม่ดี ลูกศิษย์ของครูคนนี้ได้ดีเพราะรอยไม้ เรียว ครูครับจำศิษย์คนนี้ได้ไหม กลับมาพร้อมพานดอกไม้ ไหว้ครูผู้เคยปราณี กราบขออภัยที่ผมเคยทำตัวไม่ ดี ลูกศิษย์ของครูคนนี้ได้ดีเพราะรอยไม้ เรียว
ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ยังสู้ยัง ส่งเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่าเป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู